Mayday, Mayday, SOS! Mayday, Mayday, SOS!
สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดมิน AK47 และนี่คือรายการ AK Showtoy และที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือ Fire นะครับ SHF Figuarts Fire ตัวละครจากมือปราบ Winspector นะครับ หนังเก่าจากยุค 90 ที่ผมชอบมากนะฮะคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าสินค้าตัวนี้มันออกมาเมื่อปีที่แล้ว ปี 2016 วันที่ 4 มกราคมจำได้เลย แล้ววันนั้นผมไม่มีตังค์ซื้อถอดใจแล้วไม่ได้เป็นเจ้าของแน่ แต่ของของเราก็ยังคงเป็นของของเราไม่วันใดก็วันหนึ่งนะฮะและผมใช้เวลา 1 ปีในการตามหาไอ้เจ้าตัวเนี้ยในราคาที่ผมพอรับได้นะฮะก็ไปเจอมาในกลุ่มประมูลกลุ่มหนึ่งนะฮะก็เลยได้มาในราคาที่ถูกเหลือเชื่อ <laughs> ดีใจมากนะฮะที่ได้เจ้าตัวนี้มาในมือนะฮะก็ขอแกะกล่องให้ดูกันเลยแล้วกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะสำหรับฮีโร่อมตะตัวนี้นะฮะใครที่อยู่ในยุค 90 เนี่ยคุณต้องรู้จักแน่นอนนะกรีดการ์ดแน่นะฮะกับมือปราบ Winspector นะตัวสีแดงไฟยา เอาละครับนี่คือสินค้า SHF Figuarts Winspector ตัวไฟย่านะครับจริงๆแล้วก็อยากจะสะสมให้ครบทีมของเขานะซึ่งไอ้2ตัวที่ว่าเนี่ยมันดันเป็น POP บันไดไงถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะหามารีวิวแล้วกันอ่ะเรามาพูดถึงตัวนี้กันก่อนเลยนะฮะแกะกล่อง แวบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับกล่องแนวตั้งนะครับกล่องเล็กมาก นะฮะมีคู่มือมาให้ด้วย กล่องซีล2ชั้นนะฮะเหมือนเดิมนะฮะตามมาตรฐาน SHF Figuarts นะครับ เข้มหล่อเท่ แน่นอนนะฮะสมกับเป็นหุ่นพระเอกเมื่อกี้เราดูใบต่อแล้วว่ามีมือมาให้4คู่รวมที่อยู่ในมือนี้2ข้างก็เป็น1 2 3 4ครบนะฮะ มี Max Caliber นะฮะ โอเค1อันแล้วก็มีปืนนะฮะปืนของเขารู ปืน อ๋อนี่งอได้นี่งอได้ แล้วปืนทำอะไรได้อีกวะ เลื่อน อ๋อ ถึงว่าเลื่อนไม่ออกของใหม่นะมันฟิตนะเลื่อนไม่ออกก็จะเป็นเนี่ยโหมดไม้กระบอง นะฮะ นี้มาดูจุดขยับกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Winspector Fire นะฮะ ก็นะครับตามมาตรฐาน SHF Figuarts นะฮะนี่เลยจอยด้านในนะฮะนี่ครับพับได้ จอยด้านในมีจุดพับเพิ่มเข้ามาอีก1จุดนะฮะ นี่ครับ หัวเข่างอนะครับติดดีไซน์จริงๆมันควรจะหน้าไปกับขาเลยนะแต่อันนี้มันติดดีไซน์ไง โดยรวมก็ทำท่าชันเข่าหรือ Super Hero Landing ท่ามาตรฐานไม่ได้นั่นเอง นะฮะ โดยรวมก็ตามมาตรฐาน Figuarts ทั่วไปนะแขนนี่สำคัญเลย จอยด้านในมี2ชั้นนะครับ จอยด้านในมี2ชั้นแต่เวลาทำท่าประสานมือยิงปืนเนี่ยยังทำไม่ได้ติดดีไซน์ตัวนี้นะฮะ แขนงอสุดได้เท่านี้ ที่ไหล่มีจุดขยับเพิ่มนะฮะ มีบานพับเพิ่ม ดูเหมือนจอยข้อมือจะคงทนกว่านะฮะที่ตัวที่ผ่านๆมาเลยคอก็หมุนได้ตามปกติงองแงงงองแงงงองแงงได้นะฮะ หน้ากากเปิดได้อ้อ เหมือนเลยเหมือนในหนังเลย นะฮะ อ้อ ไอ้ยะ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วสำหรับจุดขยับที่ตัวสินค้าทำมา โอเคเลยทีเดียว นะฮะ ก็พอจะแอคต้าสวยๆได้นะแต่สัดส่วนโอเคเลยนะลงตัวเลยสวยงาม ใช้ได้ ขนาดประมาณฝ่ามือนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เรื่องราวของมือปราบ Winspector นะครับก็จะพูดถึงโลกในอนาคตปี 199X นะครับเป็นโลกที่มีเทคโนโลยีเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะฮะแล้วทีเนี้ย เมื่อมีความสะดวกสบายของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยการก่ออาชญากรรมก็ทำได้ง่ายขึ้นเช่นกันนะทำให้มาซากิชุนสุเกะนะครับที่เป็นผบ.ตำรวจนะได้จัดตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมาที่เรียกว่า Winspector นะครับคอยออกปราบปรามเหล่าร้ายนะฮะโดยจะมีคังาวะเรียวมะนะครับตัวพระเอกของเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นคนสวมชุด Clutch Tector นะครับออกปราบเหล่าร้ายร่วมด้วยกับหุ่น support 2ตัวที่ชื่อว่า Water กับ Biker นะฮะ รวมกัน3สีไฟจราจรนะเนื้อหาของเรื่องเนี่ยก็จะวนเวียนอยู่กับเหล่าแฮกเกอร์อาชญากรแล้วก็พวกผู้ก่อการร้ายซะเยอะนะฮะ แล้วก็มีคดีฆาตกรรมปริศนาอะไรพวกนี้ครับคือตามสูตรหนังตำรวจเลยนะฮะ50ตอนจบถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ไม่ได้ดูทุกตอนหรอกด้วยความที่เป็นเด็กไง เลยรู้สึกเสียดายมากที่ดูไม่ครบนะฮะ และตัวหนังเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากจนออกภาคต่อที่ชื่อว่าหน่วยพิทักษ์โซเบรนนะก็จะเล่าเรื่องของเรียวมะที่ตัวไฟเยอร์ของเราเนี่ยไปทำงานเป็นตำรวจสากลนะฮะก็ จะส่งไม้ต่อให้กับรุ่นน้องที่ชื่อนิชิโอไดกิสวมชุด พวกชุดโซเบรนที่เป็นชุดสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ออกปราบเหล่าร้ายแล้วก็การก่อการร้ายในเรื่องก็จะ up level เป็นการก่อวินาศกรรมนะฮะทำให้แบบ มีเกิดเหตุไฟไหม้เกิดเหตุ ตึกถล่มนู่นนี่นั่นทำให้หน่วยโซเบรนอัปเกรดเข้าไปอีกด้วยการ มีทักษะในการช่วยชีวิตคนนะฮะโอ้ซึ่งแบบเนื้อเรื่อง2เรื่องเนี่ยมัน cross กันไป cross กันมาสนุกมากนะฮะในช่วงตอนที่30กับตอนที่40เนี่ยการมาของ Winspector เนี่ยทำให้คนว้าวมากนะฮะหลายๆหลายๆครั้งหลายๆตอนเนี่ยถือว่าเป็นอีกกิมมิคหนึ่งของตำรวจอวกาศสายกู้ชีพเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ โอเคเลย นะครับ
悲しみに染めたくないから、その手にその胸に新しい夢が光るまでは。
ก็ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยครับกับการรีวิวสินค้าชิ้นนี้ครับ SHFiguart Fire นะครับจากหนังดังในอดีตมือปราบ Winspector นะครับใครที่มีอายุเลขหลัก 3นำหน้าเนี่ยคุณต้องร้องอ๋อแน่นอนนะคุณต้องเคยดูมั้งล่ะนะฮะจริงๆแล้วสินค้าตัวนี้โอเคเลยนะทั้งจุดขยับนะที่ทำออกมาได้อิสระนะแต่ว่ามันยังมีติดดีไซน์นิดเดียวจริงๆนะที่แอบขัดใจนิดๆหน่อยๆแต่โอเคแหละด้วยสัดส่วนที่สวยงามและการลงสีที่โอเคเลยตรงกับ image ของตัวละครตัวนี้นะฮะแล้วก็เหมือนว่าหลุดมาจากหนังการ์ตูนเลยนะครับซึ่งแน่นอนผมชอบมากตัวนี้นะไม่ขายต่อนะบอกก่อน <laughs> หวงนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับทั้งรายการ AK Showtoy ตอนใหม่นะครับรายการ Geek Diary การพาโชว์เคสและก็รายการประจำเดือนอย่างโอตาคุแลนด์นะครับเราจะอัพคลิปกันทุกวันสุดสัปดาห์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับใครที่ว่างๆจากวันหยุดเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็เปิดคลิปของเราดูใน Channel MetalBridges ได้นะครับฝากด้วยนะครับโดยเฉพาะรายการ AK Showtoy นะฮะกดดูซ้ำๆบ่อยๆนะครับยอดวิวกันหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอเคครับก็คงต้องจากลากันจริงๆแล้วนะครับก็ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะไฟยา
いつだって呼んでくれ。ウィンスペクター。